สวัสดีครับ มื้อนี้มาประชุมเนาะพี่น้อง มาประชุมเด้อมื้อนี้ พระอาจารย์เพิ่นมาประชุม อยู่ราชภัฏเนาะ อยู่ราชภัฏบุรีรัมย์เนาะ อยู่ราชภัฏเด้อ มาประชุม ก็เดินเที่ยวชมตลาดเนาะ มีของขาย ของขายหลายเยอะแยะ
ใส่ตะวันอยู่ไส
เพิ่นอยู่ทางพุ้น เพิ่นลงทางหน้า
ว่า ลงซื้อละติ
จักสิเพิ่นลงพุ้นล่ะ ลงรถกัน ลงรถกัน
โอ้ สาธุ
แนวใส่ แนวสอยหลายนะพี่น้อง ของหลาย อันนี้เพิ่นมาประชุมอยู่ราชภัฏบุรีรัมย์ มาทุกวัดเนาะ มาทุกวัดทุกอำเภอนะ มาประชุม
เอาด้านในไปก่อน เพราะองค์ข้างหลังไม่มีทางเดินเข้ามาแล้ว รออยู่หน้าประตูเต็มเลยครับ เพราะหลวงพ่อหลวงพี่นั่งก่อนเลย มาก่อนนั่งก่อนได้เปรียบนะ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มารยาทของการประชุมก็ต้องมาด้านหน้าให้เต็มก่อนนะครับ วันนี้ขอความร่วมมือ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเรามาใช้สถานที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เห็นลูกหลานนักศึกษามาเตรียม น้ำดื่ม น้ำชากาแฟ เดี๋ยวเห็นหลวงพ่อหลวงพี่ โอ้ย ทำไมเรียกยากจัง ไม่ได้นะ นิมนต์ครับ อยู่ด้านหลัง ขยับมาเลยครับ นิมนต์ครับ